สวัสดีครับ I think I will go นะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านธรรมชาติโอชานะครับ มาหาอาหารทานนะฮะ บรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันครับ
เอ๊ะ
อะไร
ไม่ได้เอาที่ล้างมือมา
เออ ไม่เป็นไร
นั่งนี้แหละ
เอาอะไรกินอะไร
ไม่มีเลยว่ะ
อ่านออก
โลงแล้วก็มาลงต่อ
เอาละครับ หลังจากดูบรรยากาศร้านนะฮะ คราวนี้ก็มาดูอาหารกันบ้างนะครับ มาแล้วจ้ะ นะ ใบเหลียงนะครับ ผัดไข่นะฮะ
ที่เอาข้าวไปหน่อยไหม
ยำปลาดุกฟูนะครับผม นะ แล้วก็ต่อไป นะฮะ ก็เท่าที่เราสั่งมาวันนั้นนะ ก็ ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ แล้วก็ต่อไปนะฮะ ที่เราสั่งก็จะเป็นยำครับผมนะฮะ ยำคะน้ากุ้งนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อาหารร้านนี้ออกเร็วนะครับผมนะ และสุดท้ายนะครับ ต้มยำปลาทูนะฮะ จัดจ้านนะฮะ หม้อไฟร้อนๆเลยนะครับ อ่ะ นะครับ นี่ของหวานแล้วก็มีของคาวนะฮะ คาวนี้เราสั่งเป็นชาร้อนนะฮะ ก็ต้องรอให้นาฬิกาทรายหมดก่อนนะครับ ประมาณ 3 นาทีนะฮะ โดยประมาณนะครับ ถ้าจำไม่ผิด แล้วถึงจะเทกินชาร้อนๆกันด้วยกันนะ ต่อด้วยเค้กส้มนะฮะ ที่เราสั่งมาเค้กส้ม เค้กมะพร้าว เค้กมะตูม เอ้า พร้อมแล้วก็ไปดูบรรยากาศกันจ้ะ
ขอกินลูกกลมๆได้ไหม
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับธรรมชาติโอชานะฮะอ่ะก็ห่างหายไปนานนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวบ้างกินบ้างนะครับ ก็ปะปนกันไปก็หวังว่าคงจะชอบไม่มากก็น้อยนะฮะเสียดายวันที่ผมไปอ่ะฝนมันตกนะครับทุกคนฝั่งนู้นนะฮะก็จะเป็นโซนคาเฟ่นะ แต่จริงๆถามพนักงานแล้วก็นั่งได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อยากนั่งฝั่งไหนสะดวกฝั่งไหนก็เชิญนะฮะกับธรรมชาติโอชา ราคาก็ถือว่ารับได้อาหารใช้ได้นะครับ ไว้เพื่อนๆมาลองกัน ท้ายนี้นะฮะ อย่าลืม Subscribe ให้กับ I think I will go ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า